ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมคือดาวพระราหูนะครับการที่ดาวพระราหูของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของพันธุนั่นหมายความว่าครับจิตใจของชาวราศีกุมฝักใฝ่ถึงความสำเร็จหลายคนนะครับอยากจะมีบ้านหลายคนอยากจะมีรถหลายคนอยากจะตั้งตัวตั้งหลักปักฐานให้กับชีวิตของตัวเองนะครับและก็นะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพระเกตมาประกบคู่กันกับดาวพระราหูในช่วงนี้เรียกได้ว่าครับคุณอาจจะมีเรื่องราวของการที่ตัวของคุณเข้าไปอยู่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาหรือเข้าไปอยู่เกี่ยวกับในเรื่องราวของเก่าของแก่หรือมีเรื่องราวให้ระลึกถึงในอดีตเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของเพื่อนเก่ารักเก่าหรือเกี่ยวกับการย้อนไปที่เก่าๆที่เคยผูกพันกันในอดีตก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้และเมื่อย้อนกลับมาดูนะครับในภพเรือนของราศีกุมปรากฏว่านะครับดาวพฤหัสกุมลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์และก็องค์เกณฑ์เรียกได้ว่ามีจุดดีๆก่อเกิดให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ support ทำอะไรก็จะมีรูปแบบของความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาให้ชาวราศีกุมได้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองก็มาจากภพเรือนที่ดีคือภพเรือนการเงินและก็โชคลาภอีกด้วยครับจึงส่งผลดีๆให้กับชาวราศีกุมแบบเต็มพิกัดกันเลยทีเดียวล่ะครับโดยเฉพาะนะครับหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์เวลา 8:35 น.ครับเมื่ออาทิตย์ของคุณยกออกมาจากเรือนมังกรเข้ามากุมลัคนาแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาแต่อาทิตย์นะครับกับพฤหัสเมื่ออยู่ร่วมกันเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเห็นนะครับในรูปแบบของความสำเร็จชัดเจนเกิดขึ้นนะครับหลังจาก 13 หรือครึ่งเดือนหลังของชาวราศีกุมมีจุดลงตัวเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกุมในเดือนกุมภากันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกุมคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในภพลาภะนั่นหมายความว่าครับการงานของคุณมีความราบรื่นเป็นอย่างดีได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าเรือนนี้เป็นเรือนของพฤหัสอังคารอยู่ในพฤหัสขณะที่พฤหัสมากุมลัคนาของชาวราศีกุมเรียกได้ว่าครับอังคารถึงลัคนานะครับติดเงามาอยู่ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นส่งผลทำให้ชาวราศีกุมมีรูปแบบของการเจริญเติบโตด้านการงานได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครคาดหวังตำแหน่งที่สูงขึ้นก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จให้กับชาวราศีกุมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนะครับนอกจากนั้นการที่อังคารอยู่ในเรือนธนู ยังเรียกได้ว่าได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยหรือเรียกว่ามีจุดของการเป็นตัวช่วยพิเศษเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของการงานให้ชาวราศีกุมเห็นอย่างเด่นชัดนั่นเองครับและยิ่งนอกจากนั้นครับดาวศุกร์ของคุณเองก็ยังมาประกบคู่กับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานดาวศุกร์นะครับมาจากภพเรือนสุภะภพเรือนแห่งความสำเร็จเมื่อประกบคู่กันกับดาวเจ้าเรือนการงานส่งผลอิทธิพลทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้มีเกณฑ์การต่อยอดด้านการงานเกิดขึ้นใครคาดหวังตำแหน่งที่ใหญ่โตก็จะประสบความสำเร็จได้ตำแหน่งตามที่คุณคาดหมายใครสมัครงานก็ได้งานตามที่คุณคาดเกณฑ์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของการที่สุภะความสำเร็จอยู่ในเรือนลาภะเขาเรียกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นแบบไม่ยากเย็นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีกุมถือว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับแต่อิทธิพลต่างๆของคุณอาจจะสะดุดและก็ติดขัดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะนะครับหลังจากวันที่22 กุมภาพันธ์เวลา 21:22 น.เมื่อดาวศุกร์ของคุณหลุดออกมาจากลาภะเข้าไปสู่ในวินาศนะครับดาวศุกร์เจออิทธิพลของดาวเสาร์เข้ามาเบียดเบียนนั่นหมายความว่าครับชาวราศีกุมอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดขึ้นได้บ้างเจอคู่แข่งขันเข้ามาได้บ้างนั่นเองครับเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่แข่งกันนั่นเองครับหรือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันนั่นเองและนอกจากนั้นครับต่อมานะครับดาวอังคารของคุณในวันที่ 26 กุมภาพันธ์เวลา 21:51 น.ก็ยกเข้าไปสู่ในเรือนวินาศอีกครับส่งผลทำให้การงานของคุณอาจจะเจอต่อเข้าให้หรือเจออุปสรรคเข้าให้เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้นทำให้การงานของคุณมีจุดติดขัดได้บ้างหรือจุดที่จะประสบปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะครับดาวเสาร์และก็ดาวอังคารเมื่ออยู่ร่วมกันจะเป็นจุดของการแตกหักเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้เป็นพิเศษเลยทีเดียวครับหลังจากวันที่ 26 กุมภาพันธ์ก็อย่าพึ่งนะครับไว้ใจเกี่ยวกับการงานมากนักเพราะมันมีจุดของการสะดุดและก็มันมีจุดของการติดขัดอยู่นั่นเองแต่ก็ภาพรวมก็เอาอยู่แหละครับเพราะว่าดาวพฤหัสยังเดินดีอยู่ยังเดินสวยอยู่และก็มีอาทิตย์เข้ามา support ด้วยเรียกได้ว่าอุปสรรคเกิดขึ้นแต่ก็สามารถคลี่คลายปัญหาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมคือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและก็ภพเรือนของลาภโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนของราหูหรือกุมลัคนาของชาวราศีกุมนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณนะครับมีจุดที่ดีๆเกิดขึ้น อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวอาทิตย์เข้ามาเสริมนะครับฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานั้นการเงินคุณจะดียิ่งกว่าเก่านะครับมีจุดดีๆที่เกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้ชาวราศีกุมมีโชคลาภพิเศษเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเรียกได้ว่านะครับจังหวะที่ดีๆของคุณคือ13เป็นต้นไปนะครับมีลุ้นเกี่ยวกับโชคลาภหรือเงินฟลุกๆได้เลยทีเดียวเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรอาทิตย์กับอาพฤหัสนะครับเป็นดาวคู่มิตรเมื่อมาอยู่ร่วมกันนะครับจะมีจุดของการช่วยเหลือและก็ต่างคนต่างแข็งแรงและก็เข้มแข็งกันมากกว่าเดิมครับส่งผลทำให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแล้วละครับเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกุมถ้าเกิดใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จใครต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินก็จะมีการ support ช่วยเหลือด้านการเงินเกิดขึ้นนะครับหรือนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังโชคลาภก็จะมีโชคลาภฟลุกๆได้ด้วยเช่นเดียวกันในตลอดทั้งเดือนเพราะเรียกได้ว่านะครับการที่อาทิตย์ของคุณแม้ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลากก็ตามนะครับแต่ว่าอาทิตย์นะครับณตำแหน่งกุมลัคนาของชาวราศีกุมยังติดตำแหน่งขององค์เกณฑ์มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าครับชาวราศีกุมมีอาทิตย์ที่แข็งแรงเข้มแข็งเป็นอย่างดีได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์พฤหัสก็องค์เกณฑ์องค์เกณฑ์กับองค์เกณฑ์อยู่ร่วมกันนะครับจะไม่ดีได้อย่างไรล่ะครับเพราะฉะนั้นนะครับจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะทำให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นนะครับแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับสำหรับด้านการงานแต่การเงินก็ยังคงจะสามารถมีรูปแบบที่ดีๆไปอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกุมคือดาวอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรเสียนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับเรียกได้ว่าอาทิตย์อยู่ในวินาศจึงส่งผลที่ทำให้คุณมีเรื่องราวของการอึดอัดใจกับความรักของคุณนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้เพราะว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนของเสาร์อาทิตย์เป็นธาตุไฟอยู่ในเรือนของเสาธาตุไฟส่งผลทำให้นะครับมีรูปแบบของการขัดแย้งกันอย่างดีเลยนะครับส่งผลทำให้มีความอึดอัดกันพูดจาไม่รู้เรื่องอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันได้สูงเลยทีเดียวต้องสงบปากต้องสงบคำและก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่13แต่นะครับหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์เวลา 8:35 น.ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณยกเข้ามากลุ่มลัคนาของชาวราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยครับและก็เป็นตำแหน่งของลาภะโชคลาภภพเรือนลาภะจึงส่งผลทำให้นะครับอิทธิพลของชาวราศีกุมได้รับการเกื้อกูลจากคู่ครองเป็นอย่างดีแหละครับหลังจากวันที่13มีความเข้าอกเข้าใจเปรียบเสมือนเป็นมิตรกันเพื่อนกันและก็สามารถเกื้อกูลกันได้อย่างมากเลยทีเดียวแหละครับฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าความรักของชาวราศีกุมจะลงตัวเป็นอย่างดีหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับเฝ้ารอนิดนึงนะครับต้นเดือนไม่ดีแต่ปลายเดือนลงตัวและก็ถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับขอความช่วยเหลือจากคู่แล้วล่ะก็ ก็สำเร็จก็สมหวังได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเรียกว่าคู่ให้โชค คู่ให้ลาภได้ด้วยนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะลุ้นเกี่ยวกับความรักของคุณลุ้นได้หลังจากวันที่ 13 นะครับเพราะว่าจุดของการลงตัวเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นแต่จังหวะของคุณต้องควรไม่เกินวันที่ 22 นะครับเพราะว่าหลังจากที่ดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้ว ความรักของคุณก็อาจจะ drop ลงได้นะครับในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และก็ดาวพุธก็เข้ามาอีกนะครับในเรือนวินาศฉะนั้นการเริ่มต้นอาจจะยากนิดนึงนะครับทำให้นะครับชาวราศีกุมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนอาจจะยังติดขัดอยู่ในหลายๆประการนะครับทำให้เกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ของคุณในเดือนนี้ยังไม่ก่อเกิดในเรื่องของความรักที่สำเร็จนั่นเองครับแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักดีเหลือเกินนะครับสำหรับครึ่งเดือนหลังครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าชาวราศีกุมยังเป็นทิศทางด้านบวกอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับแรงไม่ตกกันเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีกุมเพราะมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาให้คุณต้องเผชิญมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาให้คุณได้เสพสุขเกิดขึ้นนั่นเองครับแม้อุปสรรคเกี่ยวกับการงานหรืออุปสรรคด้านความทุกข์ใจทุกข์กายอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับในช่วงปลายเดือนแต่ก็เอาอยู่แหละครับเพราะว่าอิทธิพลดาวดีๆก็ยังมาสัมพันธ์กับลัคนาคุณอยู่นั่นเองครับจนทำให้นะครับเรียกได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับชาวราศีกุมก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ